สวัสดีครับ เวทมนต์ของการสัญญาในโลกของแฮร์รี่ พอตเตอร์เท่าที่ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน จะมีอยู่ 3 ชนิดครับ 1 คือ ปฏิญาณไม่คืนคำ 2. สัญญาเลือด และ 3. พันธสัญญาของถ้วยอัคนี แต่คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักและสรุปทุกเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับปฏิญาณไม่คืนคำ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ ฟังนะ นายบอกเลิกปฏิญาณไม่คืนคำไม่ได้ เรื่องนั้นฉันคิดเองได้แล้วแปลกใจไหม แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้านายบอกเลิกมัน นายตาย ปฏิญาณไม่คืนคำ หรือ Unbreakable Vow เป็นคาถาที่ใช้สร้างพันธสัญญาที่จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ระหว่างคนสองคน และถือว่าเป็นหนึ่งในเวทมนต์ที่มีอำนาจรุนแรงมากที่สุดในโลกของผู้วิเศษ ซึ่งหากใครก็ตามที่ทำปฏิญาณไม่คืนคำไปแล้ว แต่ได้ผิดคำมั่นหรือไม่ทำตามสัญญา เขาคนนั้นก็จะถึงแก่ความตายในทันที
What happens if you break an unbreakable vow? You die.
แต่ถึงแม้ว่าปฏิญาณไม่คืนคำจะขึ้นชื่อว่าเป็นเวทมนต์ที่ไม่ได้ถูกใช้ในวงกว้างมากนัก และเป็นเวทมนต์ชั้นสูงที่ส่วนใหญ่ต้องเป็นพ่อมดแม่มดที่มีความสามารถ แต่ก็เคยมีบางเหตุการณ์ที่แม้แต่เด็กเล็กๆ ก็เคยเผลอที่จะใช้ปฏิญาณไม่คืนคำด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการได้เหมือนกันครับ วิธีการทำปฏิญาณไม่คืนคำ ปฏิญาณไม่คืนคำเป็นเวทมนต์ที่ไม่มีคำร่ายครับ และจะต่างจากสัญญาเลือดตรงที่ วิธีการทำจะประกอบไปด้วยคน3คน 2คนคือผู้ที่ทำปฏิญาณ อีก1คนจะเรียกว่าผู้พันธนา หลังจากนั้นคู่สัญญาจะต้องคุกเข่าลงกับพื้นตรงข้ามกัน ต่างฝ่ายต่างจะต้องยกมือขวาขึ้น และกุมมือขวาของกันและกันไว้ให้มั่น จากนั้นผู้พันธนาจะใช้ปลายไม้กายสิทธิ์แตะไปบนมือของทั้งคู่เพื่อทำหน้าที่เป็นพยาน ต่อมาคนแรกจะถามคำปฏิญาณให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบรับ ทุกๆหนึ่งคำตอบรับ เปลวไฟริ้วบางๆ จะพุ่งออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์ และพันรอบมือของทั้งสองคน เหมือนเส้นลวดที่ร้อนจัดจนแดง ซึ่งถ้าหากคู่สัญญามีการถามคำปฏิญาณมากกว่าหนึ่งครั้ง เปลวไฟริ้วบางๆ จะพุ่งออกมาตามจำนวนครั้งที่อีกหนึ่งคนตอบรับ และเมื่อเสร็จจากการทำปฏิญาณไม่คืนคำ บริเวณมือของผู้ที่ทำปฏิญาณจะมีร่องรอยของแผลเป็นพาดเป็นเส้น และถ้าเกิดว่าคู่สัญญาคนใดคนหนึ่งต้องตายไป รอยแผลเป็นที่มือนั้นก็จะไม่มีวันจางหายไปครับ เหตุการณ์ปฏิญาณไม่คืนคำ ในโลกเวทมนต์เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ว่ามีการทำหรือเกี่ยวข้องกับปฏิญาณไม่คืนคำเกิดขึ้น 3 ครั้งด้วยกันครับ ครั้งแรกถูกกล่าวในหนังเรื่อง Fantastic Beasts: The Crimes of Grindelwald ในช่วงก่อนปี 1901 ยูซุฟคามาได้ทำปฏิญาณไม่คืนคำกับพ่อของเขา ซึ่งเขาสัญญาว่าจะติดตามและสังหารลูกชายของคอร์วุสเลสแตรงที่ 4 ผู้ที่พรากลอรีนาคามาแม่ของเขา หลังจากให้กำเนิดลิต้าเลสแตรง ซึ่งหลังจากการตายของลอรีนาคอร์วุสเลสแตรงที่ 4 ก็มีภรรยาอีกคนหนึ่งและได้ให้กำเนิดคอร์วุสเลสแตรงที่ 5 ซึ่งเป็นบุตรชายที่เขารักมากที่สุด ยูซุฟคามาจึงดันด้นตามหาครีเดนซ์แบโบนเพราะเขาหลงคิดว่าครีเดนซ์คือคอร์วุสเลสแตรงที่ 5 แต่แท้ที่จริงแล้วครีเดนซ์ไม่ใช่คนที่เขาตามหาครับ คอร์วุสเลสแตรงที่ 5 ได้ตายไปนานแล้ว ดังนั้นปฏิญาณไม่คืนคำที่ยูซุฟคามาได้ทำไว้กับพ่อของเขาเพื่อหวังจะแก้แค้นก็ถือว่าเป็นโมฆะไปครับ
Stands the despairing daughter. You are the winged raven returned from the sea, but I am the avenger of my family's ruin.
เหตุการณ์ปฏิญาณไม่คืนคำครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในช่วงปี 1985 ครับ ตอนที่รอนอายุเพียง 5 ขวบ เฟร็ดกับจอร์จเคยจะให้รอนทำปฏิญาณไม่คืนคำ ในตอนนั้นรอนได้จับมือกับเฟร็ดแล้ว และจอร์จก็กำลังจะใช้ไม้กายสิทธิ์แตะไปที่มือของทั้งคู่ โชคดีที่อาร์เธอร์วิสลีย์เข้ามาเห็นพอดี รอนบอกว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นพ่อของเขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเหมือนแม่ และเฟร็ดก็บอกว่านับตั้งแต่วันนั้นก้นซ้ายของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเฟร็ดให้รอนปฏิญาณไม่คืนคำเรื่องอะไรครับ ถึงแม้มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือความตาย ไม่แปลกใจเลยครับ ที่อาร์เธอร์วิสลีย์จะโกรธมากขนาดนั้น เฟร็ดกับจอร์จเคยพยายามให้ฉันทำปฏิญาณนี่หนหนึ่งตอนฉันอายุสัก5 ขวบ ฉันเกือบทำไปแล้วด้วย ฉันจับมือกับเฟร็ดนะ และก็ทำทุกอย่าง แล้วพ่อก็เข้ามาเจอพอดี พ่อประสาทไปเลยล่ะ และเหตุการณ์ปฏิญาณไม่คืนคำครั้งที่ 3 เกิดขึ้นในปี 1996 เบลทิกเลสแตงและนาซิซ่ามัลฟอยได้เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่ง ณ สุดตรอกช่างปั่นฝ้าย ซึ่งเป็นที่พำนักของเซเวอรัส สเนป นาซิซ่ามัลฟอยได้ขอร้องให้สเนปทำปฏิญาณไม่คืนคำเพื่อให้เขาคอยช่วยดูแลเดรโกมัลฟอยในระหว่างที่เดรโกต้องทำตามคำสั่งของลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นก็คือการสังหารอัลบัส ดัมเบิลดอร์
He's just a boy.
I can't change the Dark Lord's mind.
But it might be possible for me to help Draco.
แต่เบลลทริกซ์มักจะคิดอยู่เสมอว่าสเนปเป็นคนขี้ขลาดและมักจะหายหัวหลบหนีจากเรื่องอันตรายมาโดยตลอด แต่แล้วสเนปก็ทำให้เบลลทริกซ์ต้องอ้าปากค้าง เมื่อเขายินดีที่จะทำปฏิญาณไม่คืนคำตามคำขอร้องของนาซิซ่ามัลฟอย ตกลงนาซิซ่า ผมจะทำปฏิญาณไม่คืนคำ บางทีพี่สาวคุณอาจจะยอมเป็นผู้พันธนาให้เรานะ เบลลทริกซ์อ้าปากค้าง สเนปทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าตรงข้ามกับนาซิซ่า ภายใต้สายตาพิศวงของเบลลทริกซ์ ทั้งสองกุมมือขวากันแน่น
Take out your wand.
ซึ่ง3คำปฏิญาณที่นาซิซ่ามัลฟอยได้ขอร้องกับสเนปจะประกอบไปด้วย การให้สเนปคอยดูแลเดรโกมัลฟอยในระหว่างที่เขาทำตามคำสั่งของลอร์ดโวลเดอมอร์ 2 คือสเนปต้องคอยปกป้องเดรโกในระหว่างที่เดรโกปฏิบัติหน้าที่ 3 คือหากเดรโกล้มเหลวสเนปต้องเป็นผู้ดำเนินการต่อตามคำสั่งของจอมมาร
No.
แล้วหากว่าจำเป็น ถ้าดูเหมือนว่าเดรโกจะล้มเหลว คุณจะดำเนินการต่อตามที่จอมมารสั่งให้เดรโกทำหรือไม่ เงียบงันไปชั่วขณะ เบลลทริกซ์จับตามอง ไม้กายสิทธิ์แตะอยู่บนมือที่เกาะกลุ่มกันอยู่ ดวงตาเบิกกว้าง ผมจะทำ สเนปพูดในที่สุด และอย่างที่ทราบกันครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ลอร์ดโวลเดอมอร์เชื่อใจสเนปอย่างถึงที่สุด นอกจากเขาจะไม่ผิดคำสัญญาที่มีต่อนาซิซ่า นั่นก็คือการคอยดูแลเดรโก และลงมือสังหารดัมเบิลดอร์ ปฏิญาณไม่คืนคำจึงไม่ส่งผลร้ายกับเขา และการสังหารดัมเบิลดอร์ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่นั่นก็คือคำขอร้องครั้งสุดท้ายจากตัวของดัมเบิลดอร์เอง ถือว่าเป็นการวางแผนของดัมเบิลดอร์ที่เหนือชั้นมากๆครับ
You must be the one to kill me, Severus. It is the only way.
จุดที่แตกต่าง 3 จุดที่แตกต่างของปฏิญาณไม่คืนคำระหว่างภาพยนตร์กับหนังสือ อย่างแรกก็คือ ในหนังผู้พันธนาก็คือตัวของเบลลทริกซ์เป็นคนที่เอ่ยคำปฏิญาณทั้ง 3 ข้อ แต่ในหนังสือคนที่เอ่ยคำขอร้องทั้ง 3 ข้อนั้น คือตัวของนาซิซ่ามัลฟอยเองครับ
And will you, to the best of your ability, protect him from harm?
2 คือในหนังสเนปและนาซิซ่ารวมถึงเบลลทริกซ์ทั้ง 3 คนยืนในระหว่างที่ทำปฏิญาณ แต่ในหนังสือครับ คู่สัญญาจะต้องคุกเข่าลงบนพื้น ส่วนผู้พันธนาจะยืนเหนือคนทั้งสอง และ 3 คือ ในหนังเปลวไฟริ้วบางๆโพยพุ่งออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์พร้อมกัน และมันได้พันธนาการมือทั้งสองคนอย่างแน่นหนา แต่ในหนังสือ เปลวไฟริ้วบางๆ จะพุ่งออกมาทีละเส้น ก็ต่อเมื่อสเนปตอบรับคำปฏิญาณครับ นอกจากนั้น มือของผู้ที่ทำปฏิญาณทั้งสองคน จะมีรอยแผลเป็นเป็นเส้นให้เห็น และจะไม่มีวันจางหายไปครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของปฏิญาณไม่คืนคำ คลิปหน้าเราจะมาพบกับสัญญาเลือดกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ